ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ຊິພາທຸກທ່ານເຂົ້າເບິ່ງບັນຍາກາດໃນຍາມຄ່ຳຄືນຢູ່ທີ່ສູນການຄ້າວຽງຈັນເຊັນເຕີເນາະ ກໍຈະເປັນຕຶກເບື້ອງນັ້ນທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຕຶກນີ້ເຮົາຖ່າຍລົງເປັນຄລິບໜຶ່ງລະ ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຕຶກເບື້ອງນັ້ນເນາະ ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດ ວ່າຕອນແລງຕອນກາງຄືນແບບນີ້ນະ ມັນຊິມີບັນຍາກາດແນວໃດເນາະ อยู่ที่ศูนย์การค้าอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ โอ้ รถสัญจรหลายเนาะ เบื้องรถที่สัญจรอยู่นี่จะเป็นถนนคูเวียงทุกคน รถหลายอยู่เนาะ ไปไปมามาอยู่ คนมาเล่นมาเที่ยวกันหลาย
ออกแล้ว แต่เครื่องมันเบิดราคาออกมา
โอ้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทุกคนเนาะ เขาเจ้าใส่ไฟเรียบถึงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศในยามกลางคืนแบบนี้สิเป็นแนวใดทุกคน เฮามาแต่ละเทื่อมันมาตอนสวย เออ มื้อนี้ลองมาเบิ่งบรรยากาศในยามกลางคืนเบิ่ง อืม อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่บริเวณด้านหน้าเนาะ วัยรุ่นผู้บ่าวผู้สาวหลายอยู่เลยทุกคนเนาะ เจ้ามันย่างมาเล่นมาเลาะมาเที่ยว เพราะว่ามันจะมีโรงหนังนะอยู่ที่ชั้นสี่ อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่งเป็นจั่งใดเนาะ นี่มีศูนย์รถนำเนาะ เขาเจ้ารถมาโซอยู่โตเกียว นี่อันนี้เขาเจ้าก็รถมาโซ บรรยากาศทุกคน ร้านค้าบ่แม่นหยังที่เปิดอยู่สองข้างก็จะปกติเนาะ แต่ว่าเราจะบ่เลาะเบิ่งทุกคน เราจะเบิ่งแบบรวมๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นเทิงเนาะ เขาเจ้ารถไฟฟ้ามาโซขาย อันนี้ຮ້ານຄຳຮ້ານหยังนี่เขาเจ้าปิดหมดแล้วเนาะ นี่เป็นร้านขายเครื่องทุกคน ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเนาะ แล้วก็ชั้นสี่จะเป็นโรงหนัง อันนี้เอาขึ้นมาเป็นภาพบรรยากาศตอนแลง อืม มีร้านอาหารนำมาขึ้นมาชั้นนี้ เอ๊ะลิฟต์ตัวนี้ตาย ย่างเอา <laughs> เบื้องนั้นเลื่อนเนาะเบื้องนี้บ่เลื่อน โอ้ คนมีอยู่บ่ มีอยู่เด้ทุกคน นี่ อันนี้เป็นข้อมูลรายละเอียดแต่ละชั้นเนาะ ชั้นหนึ่งนี่จะมีแบบนี้ หนึ่ง หนึ่ง F สอง F รายละเอียดจะเป็นแบบนี้ทุกคน มีสี่ชั้นเนาะศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แล้วก็รายละเอียดเครื่องของที่เขาเจ้าขายก็สิประมาณนี้ อยู่แต่ละชั้นเนาะ มีร้านอาหารเครื่องดื่มรูปเงา ศูนย์ความงาม อันนี้เป็นชั้นสาม มีชั้นสอง ชั้นหนึ่ง F อืม ประมาณนี้ทุกคน อันนี้เป็นเฮาขึ้นมา นี่ เอาเข้าไปเบิ่งกัน เบิ่งโรงหนังนี่ทุกคน เป็นแนวใด ตอนแลงแบบนี้เนาะ แต่ละเทื่อมาแต่ตอนสวย อันนี้หนังออกใหม่วะนี่ อืม เข้ามาสิประมาณนี้แหละทุกคน มีแต่วัยรุ่นส่วนหลายเนาะ เขาเจ้ามาเบิ่ง ผู้บ่าวผู้สาว หลายที่เขาเจ้ามา โรงหนังโรงรูปเงา ประมาณนี้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งชั้นลุ่มต่อบัดนี้ พอดีบ่ได้ทานนะทุกคน เดี๋ยว เราจะลงไป ชั้นสามเลย อืม ตัวนี้เขาเจ้าในลิฟต์เขาเจ้าก็ใส่รายละเอียดแบบนี้ ตอนนี้เขาอยู่ในลิฟต์คนเดียว <laughs> ฮอดแล้วทุกคนตอนนี้เนาะ เอออย่าเออเฮ้อออกมาที่ชั้นสาม จุดนี้ขายโทรศัพท์ ศูนย์การค้า เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ในยามกลางในยามกลางคืน ส่วนหลายจะเป็นแต่ โซฟาเนาะเครื่อง นอนชั้นนี้ เขาเจ้าแยกเป็นชั้นเป็นชั้น ลงไปชั้นที่สองบัดนี้ สุดแล้วเราก็มาถ่ายเนาะแต่ว่าเป็นตอนสวย มื้อนี้มา ตอนกลางคืนทุกคน นี่จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นหลายเลย ออกไปเบิ่งด้านหลังเนาะทุกคน ด้านหลังชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราสิลงชั้นหนึ่ง อีจะโอ้ตัวนี้เขาเจ้าปิดไฟแล้ว ส่วนหลายเป็นกระเป๋าเนาะ เครื่องผู้หญิงอยู่ชั้นนี้ เป็นแบบนี้ ไปเบิ่งชั้นอัน ชั้นหนึ่งแล้วออกไปเบิ่งเบื้องทางหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องนี้เนาะเบิ่งร้านอาหารมันมีร้านอาหารซาบูอยู่นี่นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าอัน มีคนมากินอาหารน้อยหลายบ่นะ ซาบูซาบู นี่จุดนี้ทุกคน โอ้มีคน มีคนกินหลายอยู่เนาะ โอ้แสบตาทุกคน <laughs> คันตาจิกจิกยิกยิกอยู่ เบื้องหลังมันมืดที่ เดี๋ยวลงไปเบิ่ง ไปปิดคลิปอยู่เบื้องข้างหลังเนาะ มีมานี่จะมีร้านอาหาร นี่ safety โอ้ ออกมาด้านหลังมืดปิด ประมาณนี้ทุกคน นี่จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตนำเนาะ มีศูนย์การค้า ร้านค้า ด้านในเขาเจ้าห้าม ถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะมีกฎระเบียบ ข้อห้ามต่างๆ นี่เขากำลังปรับปรุง เดี๋ยวย่างมาเบิ่งเบื้อง โรงแรม บรรยากาศในยามกลางคืนอยู่เขตนี้ อืม ทุกคนเขามาถ่าย มาเก็บ แต่ละเทื่อเป็นมาตอนสวยเนาะมื้อนี้มากลางคืนแบบนี้ เป็นภาพบรรยากาศอีกบรรยากาศ รถจอดหลายอยู่เด้อทุกคน โรงแรมนี่ก็น่าจะมีคนมาพักมาเช่าหลายอยู่ นี่เป็นร้านค้า เข้าได้สองเบื้องเนาะ เข้าได้เบื้องที่เรามาเมื่อกี้แล้วก็ เข้าเบื้องนี้ได้นำอีก เข้าได้อยู่สองฝั่ง แต่ละเทื่อเราไปเลาะมันไปเลาะอยู่แต่อันน่ะ เขตซังเจียง <laughs> เป็นบรรยากาศในยามกลางคืนนะ แต่เรามื้อนี้มา เลาะเขตศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็ภาคสันให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ก็สิประมาณนี้เลยทุกคน อัปเดตเบิ่งพาเบิ่งพาย่างพาชมไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานำทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปเนาะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ทุกคน